พวกกับผมมาขายอ้อย มานั่งคอยนอนคอยพอรถอ้อยมันแน่นอ่าง บางคนยืนบางคนนั่งอานิจจังมานั่งทอ รอรงอ้อยเขาปล่อยคิว รถบางคันแล่นเลี้ยวเลี้ยวเข้าสู่โรงงาน ทรมานแท้เดน้องมานั่งรอหาลง อ้อย หัวใจงอยอ้อยอ้อยอ้อยคอยคิว อิ่มอิ่มเหี่ยวเหี่ยวรอคิวเขาสั่งให้ลง เมื่อไรน้อ รอรอรอกี่ชั่วโมง อ้อยจะได้ลงวันนี้หรือวันต่อไป รถยางแบนสุดแสนจะทรมาน โปรดจงสงสารเมตตากรุณาเห็นใจ งวดรถผมสองเดือนแล้วไม่ได้ให้ เขามายึดเอาไปหัวใจผมคงตมตอม อยู่สองวัน สามวันแล้วรอคิว ปากท้องก็หิวใส่กิ่วร่างกายไผ่พร้อมเงินมีน้อยเจ๊ซอยก็จงอดออม หยุดทนจำยอมจนกว่าอ้อยจะได้ลง ตันคงละเย็นใจเจ้าไหล ตันคงละเย็นใจเจ้าไหลลงไม่ไหวรถบ่ได้นั่นอังท่านเดินมาสั่งให้อ้อยลงเรื่อยๆเมื่อทานกรุณาโปรดจงเมตตาและสงสารพวกไฟ เมตตาและสงสารพวกไฟอย่าให้มาคอย อยู่ ลายมือ
เออจบเลยว่ะ
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยกัน
เอ้ ยเชื่อกันปัน
เรียกน้ำย่อยเนาะ
เรียกน้ำย่อย
เออ
เออ
เรียกน้ำย่อย
อืม
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยเชื่อกันปันแค่เลยน้ำกันเลย
อืมเอาฝากช่องนั้น
ครับก็ฝากช่องไว้ด้วยครับเด้อช่องเปิดไมค์ครับ
อืม
ของเบิ้มพลาญชัยครับเบิ้มประจักษ์ศิลป์อินคอนเสิร์ตครับช่อง YouTube
อืม ช่องเบิ่มประจักษ์ศิลป์อินคอนเสิร์ตอืม
ครับช่องช่อง YouTube
อืมแล้วก็
ช่องไมค์
แล้วก็ติดตามน้ำช่องมาแค้นสวนน้ำ
ครับช่องอ่า
ติดตามน้ำช่องหมอแคนสวน
ครับผม
แอลซิง
ครับผมครับ
อืม
ครับ
ช่องคุณพ่อ
ช่อง
ก็จำนงลือชาครับ
จำนุ่ง
หมอรำจำนงเลยใช่เอา
ครับผม
หมอลำจำนง
ครับผม
คลิปหน้าจังพอกันอีก
ลือชา
ครับขอบคุณครับ
หยิบหน้าไปว่ากันที่นี่
ขอบคุณ
ผม
ครับสวัสดีคัรับ
มากคร บ